สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอานิซามิโดย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
เสียงดังๆหน่อยลูก
ดังๆหน่อยครับ
มดเป็น เป็นแมลงขนาดเล็กที่เราพบเห็นอยู่ทั่วทุกมุมโลก มีละมีหลากหลายสายพันธุ์ เช่น มดดำ มดแดง มด ตะน้อย มดคันไฟ โดยมดส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นรัง ซึ่งในแต่ละรังจะมีมด ที่มีหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อดำรงชีวิตรักษารังและสืบเผ่าพันธุ์ ของมดแต่ละรังให้อยู่ รอดต่อไป เช่น มดงานมีหน้าที่ หาเสบียงอาหารให้ แก่รัง มดงานจะสำรวจ